รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
พบศัตรูกำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังได้รับความเสียหายอยู่ทางนี้ กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว กำลังยิงสังหารศัตรูแล้ว น็อกดาวน์ทั้งทีมแล้วคุณเป็นผู้นำสถิติสังหารทำต่อไปอย่าแผ่วล่ะผู้นำสถิติสังหารคนใหม่
อีกไกลกว่าจะถึงวง safe zone ไป พื้นที่มากก็หมายถึงมีสมบัติมาก
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว ศัตรูถูกน็อกแล้ว ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว
โปรดช่วยเหลือฉันหน่อย
ฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมาน่ะส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย
ต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกน็อกแล้ว ฟังนะฉันกำลังฟังให้ดีมีอีกทีมกำลังบุกมา ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังเพิ่ม skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วระวังระเบิดมือ พบเป้าหมาย
เราอยู่ด้วยกันจนเกินไป ยิ่งคนมากก็ยิ่งปลอดภัยนะคุณรู้ไหม
สังหารศัตรูแล้ว สังหารศัตรูแล้ว กำลัง reload มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้ มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังยิงศัตรูถูกน็อกแล้ว สังหารศัตรูแล้ว กำลังยิงต่อสู้ ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ไปเลยพูดทักทายสิ ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง